สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะพาเราเนี่ยมาสมัครเว็บเช็คสถานะหลังจากที่ส่งเอกสารรายงานตัวแล้วนะคะ ถ้าหากเอกสารใครเนี่ยขึ้นสีเขียวแล้วเรียบร้อยก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะคะที่อาจารย์ขึ้นหน้าจอให้เราเนี่ยแล้วก็กดเข้ามานะคะหลังจากนั้นเนี่ยให้กดปุ่มที่ ขึ้นว่าลงชื่อเข้าใช้นะคะ กดปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้านี้ ให้เราเนี่ยนะคะเลือก ว่าเราเนี่ยจะลงทะเบียนหรือว่าสมัครด้วยอะไรนะคะ จะมีให้เลือกก็คือ หมายเลขของผู้สอบผ่านนะคะ แล้วก็เลขหนังสือเดินทางหรือเลขบัตรประชาชน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถใช้วันเดือนปีเกิด แล้วก็เลขหนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นในคลิปอาจารย์จะใช้เลขผู้สอบผ่านนะคะ แล้วก็เลขหนังสือเดินทางนั่นเองให้เราเลือกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้กดคำว่าต่อไปนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยกรอกหมายเลขของผู้สอบผ่าน แล้วก็เลขหนังสือเดินทางให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็กดยืนยัน พอกดมาหน้านี้นะคะ ให้เราทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาแล้วกดคำว่า I agree นะคะ ทุกอันเลยนะคะ ก็คือเลื่อนลงไปแล้วก็กดคำว่า I agree ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่เรากดครบแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่า next ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรานะคะใส่ login ID นะคะ อันนี้เราสามารถตั้งเองได้ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งเองพร้อมกับ confirm password อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กดนะคะ ตรงที่ลูกศรอาจารย์ชี้แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดโอเคนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะ ขึ้นมาว่าต้องการจะเป็น member ใช่ไหมก็กดโอเคอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วมันก็จะเด้งกลับมาหน้าแรกนะคะ ก็คือจะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะพอขึ้นหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้เรานะคะ กดคำว่า login นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ ทีนี้เนี่ยก็ให้เรากดนะคะคำว่า ตรวจสอบความคืบหน้าของการตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ลองกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะคะ ก็คือเราจะสามารถเช็คช่องสถานะของเราเนี่ยได้เลยนะคะ